ให้ที่เบอร์เฮ็ดเนาะหะไม้ที่ดีเบอร์เฮ็ดเพราะว่าแม่หนูเคยกินเคยเบอร์เฮ็ดมาก่อนเนาะเบอร์เฮ็ดละงากแล้วก็เป็นวินหากเนาะแต่ว่าแม่หนูได้หะไม้ตัวนี้จากกันคนเฒ่าคนแก่นี่แหละเนาะจากอีตาอีนายแหละเพิ่นว่าให้หาการตองเล่งเลิงมากินเนาะแล้วก็แม่หนูก็อันพี่น้องเนาะไปหามาให้กินทุกคนก็ดีอีหลีได้เนาะดีอีหลีบ่แต่ยำแล้วก็อื่นกินน้ำการตรงเล่งเลิงนี่ก็ อันมันก็เศร้าเนาะมันก็เศร้ามันก็เบาสำหรับแม่หนูเองเนาะอาการยังบ่หนักปานใดถ้าว่าผู้ใดที่แบบว่าอาการหนักอะให้อันหมู่ตำให้หรือว่ามันหยังต่างๆเด้อทุกคนเด้อแล้วก็ลองกินลองเบิ่งเนาะบางเทื่อดีคือแม่หนูเด้ออันนี้เป็นกกที่ดีเบอร์เฮ็ดเนาะเอออันเป็นกกตรงเล่งบ้านเฮาเอิ้นว่ากกตรงเล่งเนาะบ้านทาโพเฮาน่ะแต่ว่าบนอื่นบ่ฮู้ว่ากกหยังใส่มกใส่ห่อส้มใส่หยังก็ได้เนาะใบอันนี้นะมันเป็นใบม่นๆทุกคน เออใบกุงมันจะเป็นใบยาวๆเนาะตรงเล่งตรงกุงบ้านเฮานี่แหละเด้อเอาการที่มันเหลืองเด้อทุกคนเด้อยามนี้ก็ใบเหลืองมันมีน้อยเนาะนี่ใบเหลืองมันมีน้อยกินการมันเด้อทุกคนเด้อผู้ใดที่เบอร์เฮ็ดเนาะลองเบิ่งเนาะเธอดีเธอเศร้าย้อน